สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ทิพย์กันดินนะคะ เราพาทุกคนมาอยู่ที่ที่นี่นะคะเอ่อตำบลท่าพระยาอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมค่ะ แล้วก็ภารกิจของทิพย์นะคะ การทำงานที่เนี่ยทิพย์ทำรั้วสำเร็จนะคะ ติดตั้งรั้วสำเร็จให้ลูกค้า แล้วก็คือเท้าความก่อน ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเห็นเป็นรั้วแบบนี้นะคะ แถวเนี้ยเป็นป่ากล้วย รกทึบสูงมากนะคะ เราต้องทำการ step แรก เราต้องทำการ clearing เอาต้นไม้ออกก่อนนะคะ แล้วก็เพื่อให้เห็นระยะ และเราถึงจะทำการวัดระยะต่างๆนะคะ เพื่อที่จะได้ทำราคาประเมินงานรั้วให้กับลูกค้านะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวทิพย์พาไปดูตรงอื่นค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อได้ระยะแล้วนะคะ ทิพย์ต้องทำการกดเสาเข็ม คือใต้คานเนี้ยที่ทุกคนเห็นนะคะ เดี๋ยวทิพย์แปะรูปให้ดูเนาะ ก็คือเรากดเข็มใช้ ไอ สิบห้า ยาว สี่ เมตรนะคะ เพื่อกด เสารับคาน แล้วก็ขึ้นแบบคาน คานใช้ขนาดกว้าง ยี่สิบห้า สูง สามสิบ เซนนะคะ แล้วก็ระหว่างที่เราเข้าแบบคานเนี่ย เราก็จะใช้ตัวเสาอะเข้าไปในแบบเลย โครงสร้างของคานนะคะ ใช้ สี่ ดี บี สิบสอง มิลนะคะ เป็นโครงสร้างสี่เส้น แล้วก็ใช้เหล็กปลอก อาร์ บี เก้า แอททุก ยี่สิบ เซนนะคะ แล้วก็เสาที่เราใช้เนี่ย รั้วทั้งหมดที่เราทำนะคะ รั้วสูง สอง เมตรเนาะ แล้วก็ ระยะตรงเนี้ยที่ทุกคนเห็นนะคะ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวที่แปะรูปให้ดู ก็เดี๋ยวจะพาไปดูตรงอื่นด้วยค่ะ เป็นรั้วแบบสอง step ค่ะ และอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ด้านหน้าบ้านเนี่ย เราทำเป็นรั้วสำเร็จสูง สอง เมตรใช่ไหมคะ แต่ส่วนด้านเนี้ย เนื่องจากเราต้องปรับแบบตามพื้นที่ของหน้างานนะคะ พื้นที่ของหน้างานเนี่ย step ของดินไม่เท่ากัน ตัวคานเนี่ยค่ะที่อยากจะให้ทุกคนเห็นเลยว่าคานข้างบนเนี่ยสูงระดับเดียวกัน นั่นก็คือไล่ระดับ สอง เมตรมาค่ะ แล้วก็ตัวคานเนี่ยเรามาลดระดับกันตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ก็ นี่เลย ตรงนี้เราทำเป็นคานสอง step เพราะว่าเราต้องการให้รั้วด้านบนสูงเท่ากัน ดินไม่เท่ากัน เราจึงทำคานซ้อนคานขึ้นมา แล้วก็ใช้ตัวคาน แทนแผ่น รั้วสำเร็จหนึ่งแผ่นไปเลย
Wow.
ก็จะต่างระดับกันอยู่ ยี่สิบห้า เซนนะคะ แล้วก็ทำคานไล่ไปเลยค่ะ ตัวหน้าคานก็ยังเท่าเดิม แล้วก็ส่วนความสูงนะคะ ตรงนี้จะเหนือความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าแต่ยังให้ความรู้สึกที่เป็นรั้วเดียวกัน ค่ะแล้วพื้นที่ตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าแคบมากเนี่ยระยะแค่แขนเดียวนะคะ แล้วก็ด้านบนมีหลังคาด้วย คืองานนี้ต้องใช้แรงคนเท่านั้นเลยเครื่องจักรไม่สามารถเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ ด้านหลังเนี่ย ต่อไปทางโน้นจะเป็นศาลของคุณลุงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้แรงคนเข้าแบกแบกทุกอย่างจากหน้าบ้านเพื่อมานี่เลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนการทำงานของเราต่อไปเราต้องไล่ตัดหัวเข็มที่เหลือด้านบนทั้งหมดก่อนนะคะ ไล่ตัดหัวเข็ม เกาปูน เก็บปูน เก็บตอก เกาทางด้านในแบบนี้นะคะทำให้เสาเนี่ยชิดแล้วก็จัดระเบียบอีกครั้งหนึ่งด้านล่างก็ต้องเก็บเพิ่มนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไว้คลิป นำรูปที่ผลงานตอนเสร็จแล้วอะ เอามาไว้ท้ายคลิปให้ทุกคนดูอีกทีนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามช่องทิปกันดินไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มาเตะปะดังเข้าในแกนตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องหน้ามนคนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะและปะแลนถ้าอยากเป็นแฟนแล้วอายนะมันสนหรือเปล่า
หากตัวเปิงใจอาเนามาเป็นแฟนกันโอ้แม่จำจันและจับมือฉันจะพาไป จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน ว่าคน